สวัสดีครับ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มา จังหวัดหนองคายนะพี่น้อง ท่าเสด็จนะครับไป ไปเบิ่งว่าท่าเสด็จ วันนี้มาหลายปีแล้วเป็นนะพี่น้องบรรยากาศติดริมโขงฟังปุ่นฟังแล้วเลยครับนะครับ ไป ไปเบิ่งบรรยากาศ ท่าเสด็จโอ้บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องบนเฮ็ดดีเพิ่น มีฮอดสิงโตบ่นี่ โอ้พญานาคป่า เป็นห้องอาหารศูนย์อาหารบ่ กดฟังคนกับฟังลาวนะพี่น้อง ฟังลาวนะครับ ท่าเสด็จจังหวัดหนองคายโอ้เรือล่องไปแล้ว สวยงามมีดีพี่น้องนะครับ เป็นฟังลาวนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานข้าม ไทยลาวพี่น้องนะครับฟังคุณครับด้านสะพานข้าม โอ้สวยงามพี่น้อง เรือ โอ้ผลเพิ่นหาป่าอยู่กลางเพิ่นพยานบ่ หาป่าอยู่กลางทะเลกลาง <laughs> แม่น้ำโขงพี่น้องโอ้น้ำมันไหลอยู่ครับ น้ำยังไหลอยู่พี่น้องนะครับสงกรานต์อาจสิบกลงไหลกว่านี้นะครับ บรรยากาศ เย็ดดีเลย วันนี้มาหลายปีแล้วพี่น้องนะครับ ท่าเสด็จนะครับ แถวนี้ก็จะเป็น ตลาดอินโดจีนนะครับเราจะพาย่างไปเบิ่งนะครับ ไปนั่งอีกนั่งอยู่พุ่น แล้วเดิน ถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปบ่ มาสิถ่ายให้นะลูก นางเอกฮ้อนแดดพี่น้องเออ เดิน ไปตลาดพี่น้องมา ตลาดอินโดจีน ใส่ว่าเป็นตาน่ะนะ ฝั่งนู้น นี่มีโอกาส พระเจ้าเมามาเนาะพี่น้องเมามาน้องคายกันเลยถือโอกาส มาเที่ยวน้ำเลยนะครับ ลูกค้าเมามาวันนี้ พระเจ้าเฮ็ดใหม่ครับนี่ สวยงามมาก มองจุดชมวิวบ้าน จุดชมวิว บ่มีกล้องส่องพร้อมบ่ทั้ง ข้างบนนู่น <laughs> ข้างบนนู่น สวยงามมากนะพี่น้อง ติดริมโขงนะครับ ท่าเสด็จ นี่เขาเจ้าเฮ็ดออกมาใหม่นี่เนาะนั่งชมวิวนี่มาเลี้ยง เป็นศูนย์อาหารนะครับฝรั่งหลายมากเลยนะ ฝรั่งเยอะนะครับ บรรยากาศดี ป่าเขาเอิ้นอิหยังก็ ป่าอิหยังก็ เช็คอิน บ่ ตลาดแคมโขงหนองคาย เด็ด อย่างนี้ต้องเช็คอิน พี่น้อง <laughs> เอาถ่ายรูปบ่ เช็คอิน นี่เป็นป่าด้วยเนาะ ป่าที่ว่าร้านอาหารนี่มีป่านี่จุดประมาณนี้ ขึ้น ชื่อปลาน้ำโขงเนี่ยเขาเรียกปลาอะไร บะบึก ไปนั่งทำไมนั่งถ่ายรูปเลยเอาได้ถ่ายให้ติดริมโขงเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นนางเอกพี่น้อง เดินไปตลาด ตลาดอินโดจีนนี่พี่น้อง นะครับ ตรงไปพูดรูปพญานาค อยู่ไกลเติบอยู่ดิ ไกลมาก พญานาค อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่นี่นี่ แถวนี้เจ้าเฮ็ดใหม่ตะกี้ยังยังบ่งามสวยงามป่านนี้นะครับ หลายปีแล้วบ่ได้มาพี่น้องตั้งแต่ไป นอกมานะครับโอ้ฟังลาวเพิ่นก็สวยงาม ไปกดนางเอกเซลฟี่อย่างไง ไปเราจะไปเดิน ดูตลาดอินโดจีน นี่เป็นโรงงานบ่ อืม วันก็เยอะนะพี่น้องมันก็เยอะนี่มึงงวดนะครับ ตรงนี้ร้านอากาศดีพี่น้องนะครับน่ามาเที่ยวนะครับโอ้ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดดีพี่น้องนะครับ ร้านอาหารพี่น้องเจ้าสีสีดน้ำใส่หลังคานะครับ เพราะว่าบ่ให้ลูกค้าร้อนนะพี่น้องเขาเจ้าจะ โอ้ต่อสายยาง ใส่หลังคาพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับช่วงนี้ พุ่นนะเจ้าต่อ ต่อน้ำใส่หลังคาแล้วครับเปียกหมดเลย บ่ให้มันอากาศร้อนนะครับเพราะลูกค้าหลายนะพี่น้อง อืมเฮ็ดดีเฮ็ดดี เปียกตลอดพี่น้องร้านอาหารนี่คนเยอะมากนะครับร้านอาหารจีนนะครับนะครับ ขันว่างๆกะ หนามาท่องเที่ยวนะครับที่ท่าเสด็จนะครับ ตลาดอินโดจีนจังหวัดหนองคายนะพี่น้อง ข้างล่างก็มีแพพร้อมครับ ไปกินข้าวกินยังได้นะครับเป็น สวนอาหารนะครับอย่างดีนะนะครับโอ้ แต่ อากาศมันร้อนนะครับข้างบนห้องอาหารเขาเจ้าสีดน้ำตลอดเลยพี่น้องเจ้าต่อสปริงเกอร์กันไปแล้วครับ ไม่ร้อนนะครับทำดีมากนะครับบรรยากาศดี นี่ระเบียง อันนี้เขาเจ้าปิดแล้ววะระเบียงแม่โขง นะครับร้านอาหารเปิดใหม่เยอะนะครับ โอ้ เขาเจ้าใส่ปอมไปพี่น้องมันเขาเจ้าใส่อย่างเขาติดขาวๆ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ อ่ะ โอ้ปลาบึกปลาบึกพี่น้อง ครับ ปลาบึกใหญ่ ปลากด หัว พันมา เจ้าเขียนซื้อไว้อยู่ ปลาซุ้มนี่สิอยู่น้ำแม่โขงนี่พี่น้องนะครับ ที่เจ้าเขียนไว้นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นางเอกกับโอ้ย สโลโมชั่นนางเอก ป่าเขาเจ้าพี่น้อง <laughs> เจ้าเฮ็ด ปั้นไว้ ป่านั่นรูปนั่นรูปนี่ป่านั่นป่านี่เขียนไปมีชื่อด้วยนะครับ อันนี้ ปลาเอื้นตาขาว ปลาเอื้นตาขาว ปลาถัดไปนี่ปลาอะไร ปลาเสือ ตอลายใหญ่เนาะ เฮ็ดดีพี่น้องมีสุดไปเลยครับป่าไหนเนี่ย ไป เราจะเดินไปตรงพญานาคโอ้เขาเจ้า เปิดร้านนวด แผนโบราณ นวด สวยงามโอ้ น้ำบ่ทันบกพี่น้อง น้ำยังบ่บกอยู่นะครับ เมษาพี่น้องพอดีนะครับน้ำที่ลดลงหลายกว่านี้ เดือนเมษานะครับ แพกันยาวไปน้ำริมโขงนะพี่น้องปู๊ดเขาเจ้าเฮ็ดไปฮอดไกลเติบกัน ตะกี้ยังบ่ยาวถึงป่านนี้นะครับเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ ไปเดินไปเรื่อยๆ ไปถ่ายรูปที่พญานาค นางเอกว่าบ่เคยมาพี่น้องท่าเสด็จ ขนาดบ้านอยู่อุดรแท้ๆเนี่ยบ่เคยมา โอ้เลยพาเพิ่นมาเที่ยวมัน ต้องเช็คอินนี่ผู้ใดมาท่าเสด็จต้อง ถ่ายรูปคู่กับพญานาคเนาะสุดเขตดินแดนเมืองหนองคายท่าเสด็จ เพิ่นบอกนะ สวยงามมากนะครับเอาสิถ่ายรูปจักหน่อยพี่น้อง นั่นบ่อ่านหนังสือนะ ได้สะกดเอาบ่
ส้มตำไก่ย่างปลาเผาจ้า น้ำมึงไหนก็มีในแพร่ด้วยจ้า อาหารตามสั่ง
อ่ะบ้านนี้ก็สิ ไปเดินตลาดนะพี่น้องเข้าไปในตลาดเบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งของอิหยังนะครับ ตลาดอินโดจีนท่าเสด็จโอ้บรรยากาศดีพี่น้อง สวยงาม สวยงามมากมาเด้อครับมาเที่ยว มาเที่ยวได้ สวยงามเฮ็ดใหม่ พระเจ้าเฮ็ดใหม่พี่น้อง เออข้างล่างก็เป็นแพสวนอาหาร ตลาด เดินไปตลาด ยาวเลยนี่ ตลาดมีทุกอย่างยาวไปพูน ไปทางไปทางพูนก่อนไปทางพูนก่อน ยาวไปพูน เสื้อผ้า เอาเลย ของหลายครับพี่น้อง มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่าง อยากได้ยังมีหมด หน้ารถพี่น้องท่าเสด็จนะครับ สบายดีหนองคายโอ้เสือเขาเจ้าเฮ็ดงามเลย ฟัง เอออันนี้ วัด นั่นวันวัดหลวงพ่อพระไสยบ่ แต่เก่ามันยาวให้พุ่นย้อนนี่ นี่เขาเจ้าเฮ็ดทั้งนอกตัวนี้
วันนี้รวยค่ะรวยกันทั่วหน้านะคะ
ย่างขึ้นไปพุ่นเนี่ย เดินกลับ เดินกลับเดินกลับ สำหรับ เอ็ม พี นี้นะพี่น้องก็พามาเดินชมตลาดท่าเสด็จนะครับ ของเยอะมากนะครับนะ
น้ำก่อนได้ไหม
เจอกัน เอ็ม พี ใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย มีงาน กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว
แรกมีงาน มื้อแลงคือสิงามเนาะ
สั่งโน้น ตั้งแชมป์แล้วมีงาน